สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูมีการเรียนการสอนเรื่องพยัญชนะไทยนั่นเอง เด็กๆจำได้หรือไม่ว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ทั้งหมดกี่ตัวคะลูก พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัว ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ปิดไปนานๆอย่างนี้ คุณครูหวังว่าหนูจะไม่ลืมพยัญชนะไทยของเรานะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูจะมี 5 พยัญชนะมาให้ลูกๆดู แล้วคุณครูจะถามว่าหนูตอบได้หรือไม่ว่าที่คุณครูชูมานั่นคือตัวอะไร เราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค ตัวนี้ตัวอะไรคะ ได้หรือไม่ ตัวอะไรเอ่ยกอไก่นั่นเอง คนไหนได้ปรบมือค่ะ เก่งมากกอไก่นะ โอเค ตัวต่อไปเริ่มยากขึ้นมาหน่อยนะ ตัวอะไรคะ ใครรู้บ้างตัวอะไรเอ่ย จอจานค่ะ จอจานนะคะเด็กๆ โอเค ตัวต่อไปนะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะลูก ตัวอะไรเอ่ยทอถุงค่ะทอถุงนั่นเอง เก่งมาก 3 ตัวแล้วนะ เอ๊ะคุณครูจะเอายากๆตัวอะไรดีนะ อันนี้ตัวอะไรคะ ขอขวดนั่นเอง ลูกดูดีๆนะคะ ขอขวดกับขอไข่นะลูก ขอขวดหัวมันจะทำไมคะลูก หัวมันจะแตก แต่ถ้าขอไข่หัวจะไม่แตกนะ ลูกดูดีๆนะคะ อันนี้ตัวอะไร ขอขวดของเรานั่นเองนะคะ ตัวสุดท้ายตัวอะไรดีนะ นี่ตัวอะไรเอ่ย รอเรือนั่นเองค่ะ รอเรือนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ง่ายๆ คุณครูจะให้ลูกไปท่องพยัญชนะไทยมาให้คุณครูฟังทั้งหมด 44 ตัว ถ่ายวิดีโอคลิปสั้นๆ มาฝากคุณครูนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย